สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมยุคนวิเศษสังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการทุบประเด็นผ่านทางช่อง Bright TV ดิจิตอลหมายเลข 20 มหกรรมการตรวจสอบนักการเมืองและก็พรรคการเมืองหลังการเลือกตั้ง มีให้ได้ติดตามเป็นระยะระยะนะครับวันนี้กกต.มีมติให้ใบส้มเป็นคนแรกแล้วนะครับสำหรับว่าที่สสเขต 8 จังหวัดเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทยทำให้ที่เขต 8 ของจังหวัดเชียงใหม่จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องให้พูดถึงเคสของการแจ้งข้อกล่าวหากับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงทั้งสองเคสนั้นแต่กำลังพูดถึงอีกหนึ่งบิ๊กเนมนะครับที่กำลังถูกตรวจสอบนั่นก็คือหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยหรือว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทผมเท้าความสั้นๆแบบนี้นะครับเรื่องนี้มันเกิดมาจากคนที่ชื่อว่านายสุรวัฒน์สังคเลิกเป็นกลุ่มการเมืองภาคประชาชนนะครับยื่นหนังสือถึงกกต.โดยขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลฎีกาว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วรรค 8 โดยให้เหตุผลย้อนหลังไปเมื่อสักประมาณไม่ไกลครับคุณผู้ชมครับ 11 ปีที่แล้ว ฟังดีๆนะฮะประมาณ 11 ปีที่แล้วหรือว่าวันที่ 8 เมษายนปี 2551 โดยระบุว่านายสมัครสุนทรเวชนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 73/2551 ให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกจากราชการเอาไว้ก่อนดังนั้นจึงขอให้กกต.เนี่ยส่งคำร้องเรื่องคุณสมบัติของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไปให้ศาลฎีกาตัดสินว่าขาดคุณสมบัติหรือไม่ประกอบกับวันนี้นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของกกต.นะครับที่ให้วินิจฉัยว่าสูตรในการคิดคำนวณสสในระบบบัญชีรายชื่อเป็นอย่างไรสองเรื่องหลักๆนะครับที่เราจะได้มาพูดคุยกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ซึ่งตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับกราบสวัสดีครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ฮะหัวข้อเราวันนี้ใช้คำว่าเป็นขบวนการ
ครับ
เชือดพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ทำไมมองว่าการออกมาในครั้งนี้เนี่ยของกลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นเครือข่ายภาคประชาชนหรือว่านายสุรวัฒน์เนี่ยเป็นขบวนการ
ครับ ยุคนี้มันยุคอันธพาลของเมือง
โอ้ครับ
นะครับ เราเห็นว่าถ้าเป็นรัฐบาล นะที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
พอเขาเป็นรัฐบาลเขายุบสภาหรือดำรงตำแหน่งจนครบวาระแล้วเขาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยฮะ
ครับ
รัฐบาลก็ต้องไปเลือก นะพรรคการเมืองอื่นๆก็ไปเลือกกันหมด
อืม
นะฮะมันจะไม่ได้มีการมากลั่นแกล้งกล่าวหาอะไรต่างๆเลยนะครับ
อือฮึ
แต่ปัจจุบันที่ว่าเป็นยุครัฐบาลครองเมืองเนี่ยใช่ไหมเราเห็นว่ารัฐบาลที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะมันไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการยึดอำนาจ นะและยังคงมาตรา 14 ที่จะดำเนินการอย่างนู้นอย่างนี้อะไรได้นะฮะ
ครับ
อันเบื้องหลังคนพวกนี้นะ จะมีกลุ่มนายทหารอีกเยอะแยะเลยไอ้ที่เป็นผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญกินเงินเดือนหลวงเนี่ยนะ แล้วไม่ได้ทำงานนะประจำนะแต่มา สนับสนุน ไอ้อันธพาลต่างๆเหล่านี้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเอ้าอย่างวันนี้นะคุณสุรพลที่เชียงใหม่ก็แค่ไปบริจาคเงินกับพระ
อืม
ก็ถูกแล้วนะ
ครับ
ใบแดงไปเลยไอ้ใบเหลืองสีส้มไปเลย
ใบส้ม ครับ
ก็คือตัดสิทธิ์ไปเลยนะฮะแล้วก็ไม่ให้ลงเลือกตั้งปีหนึ่ง
อืม
ซึ่งความจริงในกรณีเช่นนี้เราดูว่ามันก็เป็นการทำบุญนะแต่อาจจะพลาด ถูกไหม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องการซื้อเสียงถ้าจะโดนก็ควรจะแค่ใบเหลืองให้โอกาสเขา แต่กูก็เชือดไปเลย
คือมาลงสมัครไม่ได้อีกแล้วปีหนึ่ง
ใช่เชือดไปเลยลงสมัครไม่ได้ปีนี้ไม่เป็นไรต้นสังกัดคือพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ส่งไม่ได้อีก
ส่งไม่ได้สสหายไปแล้ว1 คน
อ่า
ถูกไหม
ครับ
อนาคตใหม่ผมดูนะ มี80กว่าเสียง น่าจะถูกชักชวนไปร่วมกับพรรค
อืม
นะฝ่ายเผด็จการแต่เขาไม่ไปพอไม่ไปก็เริ่มกระบวนการอันธพาล
อืม
ก็หาเรื่องเขาตรวจสอบนู่นนี่หาเรื่องที่จะเชือดเขาให้ได้
ครับ
นั่นมันมาในกรณีผม
กำลังจะบอกว่าเคสเหล่านี้เนี่ยเกิดมาจากคนกลุ่มเดียวเหรอที่บงการอยู่
ครับ ขบวนการอันธพาลที่มาครองเมืองอยู่ปัจจุบันเนี่ย
อ่า
นะพอมาถึงเคสผมก็มีการส่งนายทหาร นะมาติดต่อผมเพื่อจะให้ไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐให้ได้
อ่า
ใช่ไหมอันก็เห็นว่าในทหารมันเกี่ยวอะไรพลังประชารัฐล่ะ ไม่เกี่ยว
ติดบอกได้ไหมฮะว่าเป็นใคร
นะ เพื่อนผมเองแต่ผมไม่อยากให้เอ่ยชื่อเพื่อนให้เสีย
อ่า ระดับนายพลเลยไหม
ในพลเอกใช่ไหม
อืม
ก็อยู่กับคสช.เนี่ยแหละ
โทรมาหาหรือว่ามาหาที่บ้าน
มาหานะครับ
โอ้มาหาเลย
นะหาก็ผมบอกไม่ไปนะแล้ววันต่อมาคุณดนัยก็มาถามสัมภาษณ์ผม
อ่า
ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ไป
ครับ
พอผมไม่ไปปุ๊บไอ้เจ้าสุรวัตร
ก็ออกมาเลย
สุอะไรก็ออกมาเลยนะครับมันก็เป็นขบวนการไอ้ที่มีจัดตัวแทนนะทหารหรือคสช.จะมายื่นเองมันน่าเกลียดถูกไหมฮะ
อ่า อืม
ก็หา มือปืนรับจ้างมายื่น
ครับ
นะผมก็ดูแล้วในสุรวัตรเนี่ยนะ ก็รับจ้างเป็นมือปืนที่ร้องเรียนที่นู่นที่นี่อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันมีประจำ
ครับ
แล้วเรื่องไอ้มือปืนรับจ้างมีเยอะนะครับแม้กระทั่งเรื่องผมที่กำลังถามผมเนี่ย
อืม
นะฮะมันก็ใช้มือปืนรับจ้างมาร้องเรียนผม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะไอ้เจ้าพระราชวาทเนี่ยแหละนะครับจ้างไอ้เนี้ยนะมาแล้วก็ให้กลับเข้าราชการใหม่
อ่า
เข้าใจไหม
อืม
ไอ้มือปืนรับจ้างนี่คือถูกผมปลดออกจากราชการไปไง
อืม
นี่ไอ้นี่อยากจะเป็นใหญ่ก็จางไอ้นี่มาร้องเรียน
อัน้นี้กำลังพูดถึงเรื่องเมื่อปี51ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
สมัยรัฐบาลสมัคร
นะจะเข้าแล้วไง
อ่า
แต่ที่ก็คือว่าไอ้นี่มาร้องเรียนใช่ไหม
ครับ
ร้องเรียนว่าผมเคยถูกคำสั่งให้ออกจากราชการแล้วอย่างเงี้ยนะ
อืม
น่าจะผิดนะ ตามคุณสมบัติถูกไหมฮะ
อืม
ก็จะเรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้ <coughs> ตอนผมดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการแห่งชาตินะครับ นะ ก็ ท่านสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยนะ หลังจากที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา พอสมควรแล้วท่านก็จัดให้มีการเลือกตั้ง
อืม
พรรคพลังประชาชนก็คือพรรคเพื่อไทยปัจจุบันเนี่ย
อืม
ใช่ไหมชนะการเลือกตั้งคุณสมัครก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่นานเลย พูดตรงๆ ก็คุณสมัครก็ อยากให้ผมอยู่ต่อไม่อยู่ต่อขอผม80 ล้าน นะ
คุณสมัครเข้ามาหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 23 ธันวาปี50
ใช่น่า แหละผมจำว่าไม่ได้ละ
เข้ามาต้นปี
นะ
มาตอนนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นผบ.ตร.อยู่
เป็นมาแล้วครับ
มาขออะไร80 ล้าน
ก็น่าจะใช้เงินในการเลือกตั้งอะไรต่างๆไป คุณสมัครก็มีประวัตินี่ ตอนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ก่อนกรมตำรวจเนี่ยอยู่กระทรวงมหาดไทยใช่ไหม
ครับ
นะพอมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็ปลดอธิบดีศรีสุขเลย
อืม
แล้วก็ตั้งท่านรองมนชัย นะขึ้นเป็นอธิบดีแทน
ครับ
คือท่านอธิบดีศรีสุขท่านก็อยู่สายการศึกษามาตลอดไง ท่านไม่มีเงินหรอก แต่
เดี๋ยวก่อนนะ
ท่านมนชัยเนี่ยอยู่นครบาลมาตลอด
ครับ
เงินก็มีดิใช่ไหมเราจะเห็น ภาพคุณสมัครเป็นอย่างนี้
มาขอ80 ล้านเพราะว่าใช้จ่ายไปกับการเลือกตั้งอย่างนี้เหรอ
ครับนะ น่าจะใช้จ่ายไปการเลือกตั้งเขาจะใช้ยังไงผมไม่รู้นะแต่ผม
แล้วมาขอเรื่องอะไรงงอยู่เนี่ย
ก็อยู่ต่อไม่อยู่ต่อไง
ถ้าจะอยู่เอามา 80ล้าน
เขาคุ้มไม่เห็นเหรอซื้อเสียงไอ้ซื้อตำแหน่งขนาดนี้ไอ้โจ๊กอ่ะเป็นไงล่ะ ถูกไหม มีไหมใช่ไหม
คล้ายๆกันอย่างนี้เหรอ
ก็คล้ายๆกันไงเนี่ยแต่งตั้งก็เท่าไหร่อยู่ต่อก็เท่าไหร่รัฐบาลนี่มีหมดนะ ถูกไหมฮะ
ต้องจ่ายมา
ต้องจ่ายใช่ไหมมันถึงได้มียอดเงินตามที่ทราบกันอยู่นี่ไง
แสดงว่าตอนนั้นเราไม่จ่าย
ไม่จ่าย
ถูกไหมฮะ
เพราะไม่จ่ายก็เกิดกระบวนการ
ปลด
นะยังไม่ปลดดิกระบวนการก่อนจะปลดก็คือ เอาเรื่องมาเลย3เรื่อง เรื่องการเช่ารถนะประมาณหมื่นเอกสารหมื่นกว่าหน้า เรื่องที่ผม เขียนต่อว่าลูกน้องไปว่าควายหรือเปล่าเพราะเสนอมาไม่มีความคิดไง
เดี๋ยวขออย่างนี้ได้ไหมดูทรงมีรายละเอียดเยอะรายละเอียดเยอะเพราะต้องเบรกก่อน
อ๋อ
นะครับขออนุญาตจริงๆนะ
เหรอ
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกำลังจะเข้าปูพรมแล้วนะครับว่ามีกระบวนการสร้างเรื่องนะครับนี่คือย้อนกลับไปเมื่อ11 ปีที่แล้วและกำลังจะบอกว่า11 ปีที่แล้วเป็นยังไงปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมาตามต่อในเบรกหน้าสักครู่เดียวครับ